ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
วันนี้นะครับมาแถวซอยศูนย์วิจัยใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพนี่นะครับมาเพิ่มความหวานร้านนี้ครับบัตเตอร์คัพครับแม่บรรยากาศก็สวยจริงๆเลย เอ้ยน่านั่งไปดีกว่าไปหาขนมกิน สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วน
โอ้มาร้านบัตเตอร์คัพเนี่ยเห็นขนมแต่ละชิ้นเนี่ยโอ้ยมันน่าทานทุกชิ้นเลยนะพี่นะ
ใช่ครับทางร้านมีขนมอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ
ครับผม
แต่ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ขอแนะนำเป็น fruit tart นะครับซึ่งถ้าทานคู่กับไอซ์ Buttercup ลาเต้ซึ่งเป็น signature ของทางร้านก็จะยิ่งสดชื่นเลยครับเพราะว่าจะได้ความหวานของเนื้อและน้ำสตรอเบอรี่และความเข้มของกาแฟผสมด้วยความหอมของ
โอ้
butterscotch syrup ซึ่งรวมอยู่ในถ้วยเดียวกันและที่สำคัญทางร้านใช้บรรจุภัณฑ์ของคนไทยซึ่งมั่นใจในคุณภาพและความสะอาดครับ
โอ้โหทางนั้นนี่อยากจะชิมด่วนๆเลยนะครับพี่
งั้นเชิญเลยครับ
ครับ
ร้านเปิดเวลา 9 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มของทุกวันครับผม
ครับผมวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์จาก EPP นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ชุดนอกจากนั้นยังมีคูปองส่วนลดจาก EPP นะครับโทรไปสอบถามเพื่อขอส่วนลดในการซื้อสินค้าของ EPP ได้ด้วยนะครับ
ครับ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
อ้าว บ้านพี่ตีอ้วน พี่ตี
อยู่นี่
ว้าย ตกใจหมดเลยพี่อะ
<laughs> ตกใจทำไมพี่ก็แอบเดินตามจิวมาตั้งแต่ปากซอยแล้ว
หนูไปกินสเต็กแถวบ้านพี่พี่ดูนี่
ไปซื้ออะไรเมื่อกี้สเต็กกันเหรอ
ใช่สเต็ก
เอ้า
ไปซื้อมาพี่ดูสิร้านสเต็กบ้าอะไรผักหมดก่อนเนื้อ
แล้วผักหมดไปซื้อทำไมก็ได้แต่เนื้อกลับมาดิ
เนี่ยก็ดูได้แต่เนื้อกลับมา
ตายแล้วแล้วดูจะกินยังไงเนี่ยน้ำเกวี่ก็ไม่มีให้แต่เนื้อมา 2ก้อนเลยนะ
เซ็งเลย น่ะดูสิ อย่างเงี้ยแค่เนี้ยหนูก็เลยแวะมาหาบ้านพี่อยากได้เครื่อง
อ๋ออยากได้เครื่องเคียงให้มันทำให้มันอร่อยขึ้น ได้เดี๋ยวจัดให้เลยไปเข้าบ้านน้องจิวไปโอ้โหซื้อมาได้ไงมีแต่เนื้อ
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
โอ้ยเรื่องเครื่องเคียงเนี่ยสบายเดี๋ยวพี่จัดการให้ได้อยู่แล้วแหมมีสเต็ก2ก้อนนี้แห้งๆเนี่ยเหรอเดี๋ยวจัดการให้ว่าแต่อยากได้เลยเหรอจ๊ะ
ขอหอมหน่อย
เอ้ยไม่ต้อง
อุ้ย
พี่น้องกันไม่ต้องหอมเหิมหรอกคือแหมแค่นี้พี่สบายอยู่แล้วทำให้ได้จิวไม่ต้องมาหอมเหิมพี่หรอกเดี๋ยวคนทางบ้านเข้าใจผิด
ไปกันใหญ่แล้วพี่ตี๋อ้วนไม่ใช่อยากได้เป็นแบบโอเนียนริงอะ
นั่นเข้าถึงแหวนมั่นอีก <laughs> ลิงลิงลิงแหมจะเอาสักกี่กะรัตอะเอาสัก3กะรัต5กะรัต3 5 7 9 11หรือเอาอะไรดีไหม
พี่ติงตอง
ติงต้องอะไรพี่ไม่เคยติงต้องพี่เวลาเจอผู้หญิงมีแต่ thinking of you
โอ้โห หนูขอบอกไว้ก่อนนะหนูไม่ชอบผู้ชายอ้วนเตี้ย
เอ้า
อ้วนพวกนี้น่ากลัว
ทำไมอ้วนเตี้ยออกจะน่ารักนะเหมือนโดเรมอนเหมือนเชลเร็กออก
โหพี่ไม่รู้เหรอว่า
ทำไมอ่ะ
คนอ้วนเตี้ยเนี่ย คนประเภทนี้มีความต้องการสูง
จิลโรเจอร์รู้แล้ว
อ่ะ
ว่าพี่เนี่ยมีความต้องการสูง พี่อยากจะสูงมานานแล้วแต่ว่ามันได้แค่นี้จริงๆจนป่านเนี่ย ขอเซนหนึ่งมันยังกลับลดลงมาอีกเซนหนึ่งเลยพี่ไม่เข้าใจเวลาอ้วนแล้วมันบานออกหรือไงก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าจะเอาอะไรนะ
โอ้ โอ้นี่ริงหอมทอดอ่ะ
อ๋อหอมทอดโอ้โหเขาเรียก onion ring เหรอ
ใช่
แหมเรานึกมาขอแหวนมั่นไปงั้น onion ring ก็ลิง
โอ้ โห ปารีบทำละหิว
Oh yeah, tell you something. I think you'll understand when I say that something. I wanna hold your hand.
ในที่สุดสเต็กปากซอยก็กลายเป็นสเต็กมีราคา
ดูไฮโซขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
<laughs> ถ้างั้นลุยกันเลยดีกว่านี่
กินดีกว่าเนาะชิมกัน
To me, you let me be your man. And please say to me.
เอาละวันนี้เราก็มีบรรจุภัณฑ์พลาสติก EPP นะฮะมอบให้จิลโรเจอร์1กระเช้าแล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมจากทางรายการมอบให้1ชุดมีบัตรรับประทานอาหารจากภัตตาคารเรื่องหงมอบให้ 2,000 บาทไปทานได้สุขุมวิท 62
โอ้ โอ้ชอบ
อันนี้ได้ไปเลยแต่ว่ามีอันนึงต้องลุ้นกันก็คือป้ายที่1มี EPP นะครับแรปฟิล์มยืดห่อหุ้มอาหารป้ายที่ 2เนี่ยเป็น
อืม
EPP หลอดอนามัยชนิดหลอดงอปลายช้อนเลือกดีๆเนี่ยก็จะได้กระติกน้ำร้อนไป
อ่ะ
แต่ถ้าเลือกไม่ดีเนี่ยเอาถ้วยไปหาน้ำร้อนใส่เอาเอง
เอา EPP แล้วกัน
EPP 1 นะ
EP 1
Black Hole วุ้นเส้นตราหงลูกชิ้นหมูโฮเด้งพันท้ายนรสิงห์ให้ถ้วยใส่น้ำร้อน แต่ถ้าเกิดเลือก EPP 2 นะนี่แม่พลอยไวไวออมสินน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่จะมอบกระติกใส่น้ำร้อนให้นะจ๊ะวันนี้ก็พลาดไปก็ไม่เป็นไร
โอ้ ไม่เป็นไร
ก็ถือว่านี่ไงก็กินโอเนียนลิงไปก็โอนะ
โอ้อะ
ก็โอนะขอบคุณโรเจอร์มากนะจ๊ะขอบคุณน้องจิวมากแหมอุตส่าห์มาเยี่ยมรายการตี๋อ้วนชวนหิวเดี๋ยวช่วงหน้าครับสนุกกันต่อกับทัวร์ลงพุงนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยนลูกชิ้นหมูโหเด้งวุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ